ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความสุขบ้างที่เราพูดเราคิดถึงความสุขสบายนะั้นเราเคยคิดถามตัวเองหรือเปล่าว่าอะไรคือความสุขสบายมีบ้านหรูหราใหญ่โตมีรถยนต์ขี่หลายยี่ห้อมีสวนไม้ประดับมีห้องแอร์มีห้องลลยครามเก็บของเก่าปวดความเป็นเศรษฐีมีตู้เย็นโทรทัศน์มีทุกสิ่งที่ต้องการเหมือนอยู่ในวิมานมีคนคอยรับใช้ เป็นความสุขสบายหรือเปล่าแล้วคนที่เขาไม่มีอย่างเราเนี่ยเขาไม่มีโอกาสจะสุขสบายเลยเหรอบนวิมานลอยฟ้าหลังนั้นนะ่ะไม่มีความทุกข์ความกังวลไม่มีความขุนเคืองไม่พอใจบ้างเลยเหรอไม่มีปัญหาเข้ามาก่อกวนให้ไม่สบายใจเลยเหรอมองลงไปที่กระท่อมปลายนาโน,น้เนสามีแบกจอบขันไถกลับจากไร่นามาดื่มน้ำผลขันใหญ่ที่ภรรยาตั้งไว้ให้ พักพอหายเหนื่อยก็ไปอาบน้ําที่ท้องร่องข้างบ้านกลับมาภรรยาก็จัดการปูเสื่อเก่าๆที่นอกชานยกข้าวใส่กละมังมาตั้งลูกกลับจากโรงเรียนมาถึงแล้วสามพ่อแม่ลูกก็เข้าล้อมบง่งเสร็จแล้วสามีก็เอามือลูบท้องบอกเออสบายเหลือเกินแถมหยิบยามวนใบตองแห้งมาจุดสูบวันขมงเสร็จถีมีเงินนี่สบายใจเท่าเขาหรือเปล่า ความสุขสบายไม่ได้มาจากที่อื่นหรือว่าสิ่งอื่นมันอยู่ในจิตใจของเรานี่เองถ้ามันพอใจมันก็สุขสบายถ้าไม่พอใจจะเอาอะไรมาประเคนให้มันก็สุขไปไม่ได้หรอกคิดให้ดีความจริงในโลกเราเป็นอย่างนี้ทีนี้